รถคันนี้นะครับตอนที่เป็นรถมือใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคา โอ้โห 1.4 ล้านนะครับคุณผู้ชมครับยางขอบ 265/60 R18 นั่นเอง ประตูด้านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยมาให้ด้วย ด้านหลังแน่นอนแหละไม่เคยมีเด็กเด็กน้อยไม่ได้ใช้ <laughs> คันนี้คือมันไม่ใช่แบบว่าเป็นรถครอบครัวของครอบครัวใช้ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดสำหรับคันนี้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ผ่อน 0%นานถึง 12 เดือนสำหรับใครที่กำลังตามหารถแบบเดิมๆนะ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์กำลังขยายทีมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และครอบคลุมในการรองรับบริการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกันกับเรา ตอนนี้บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์เปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นทีมงานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และทีมช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และเดินไปด้วยกันกับเรา สามารถสมัครได้ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีม สร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับมาพร้อมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งกับ Toyota Fortuner นะครับเครื่องยนต์ 2.4 V Gear Auto นะครับปี 2016 ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับที่สภาพใหม่นะครับไม่น้อย และที่สำคัญราคาถูก วันนี้คุณมาถูกคลิปถูกที่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นำมานำเสนอ ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน มาพบกันเลยนะครับ กับคันนี้นะครับผมกับ Toyota Fortuner นะครับเครื่องยนต์ 2.4V เกียร์ออโต้นะฮะปี 2016 คันนี้นะครับสภาพสวยดูดีนะฮะและที่สำคัญในเรื่องของเลขไมล์ก็ ไม่น้อยนะครับตามอายุการใช้งาน ก็ถือว่านะครับคันนี้มาสภาพเดิมๆนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการแต่งเพิ่มอะไรสำหรับใครที่กำลังตามหารถแบบเดิมๆนะคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญนะฮะใครที่ต้องการคันนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดได้เต็ม รวมไปถึงลูกค้าที่ไม่เคยผ่อนอะไรเลยมาก่อน ก็สามารถจัดได้เต็มเหมือนกันแต่พูดง่ายๆคือฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับขอเพียงแค่ในเรื่องของรายได้เนี่ยเพียงพอต่อค่างวดก็คือ 2 เท่าของ รายได้ต้อง 2 เท่าของค่างวดนะสมมุติว่าคันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผ่อน 0% นานถึง 12 เดือน ผ่อนเริ่มต้นนะครับปีแรกก็ผ่อนอยู่ประมาณ 11,300 บาทนี่คือปีแรกนะฮะ 0% นานถึง 12 เดือนก็คือปีแรกผ่อนเท่านี้นะส่วนปีต่อไปประมาณ 15,000 นะครับรายได้ก็ต้องประมาณ 30,000 นะอาชีพเกษตรกรนะครับที่ทำนาหลายไร่กรีดยางเลี้ยงวัวทุกอาชีพหรืออาชีพกิจการร้านค้านะครับเจ้าของกิจการนะครับพนักงานบริษัทได้หมดเลยนะมาดูกันด้านนอกของตัวรถนะครับสำหรับคันนี้ สวยมากครับคุณผู้ชมครับรถเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้รู้ประวัติเป็นอย่างดีนะเป็นรถของหน่วยงานรถประจำตำแหน่งนะฮะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดสำหรับคันนี้นะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดด้านหลังของตัวรถนะครับถือว่าสวยเดิมสภาพดีมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวฟิวจะพามาดู ทีละจุดนะครับผมสำหรับคันนี้ ด้านหลังของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับนะเป็นตัวแบบไฟฟ้ามีกล้องมองหลังขณะถอยมาด้วยนะครับผมกล้องมองหลังขณะถอยนะเป็นเบาะนะครับผม3แถวนะครับด้านหลังเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเบาะแถว3นะสภาพเดิมนะครับสวยดูดี ผ่านการรักษามาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคันนี้ใครที่กำลังตามหาสีนี้นะครับแล้วก็ราคาประมาณนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อุปกรณ์แม่แรงมาพร้อมแล้วก็ครบเลยนะครับอุปกรณ์แม่แรงนะสำหรับคันนี้แล้วก็รวมไปถึงนะครับผมให้สังเกตภายในกันก่อน นะครับเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเบาะภายในเนี่ยเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับด้านหลังแน่นอนแหละไม่เคยมีเด็กเด็กน้อยไม่ได้ใช้ <laughs> คันนี้คือมันไม่ใช่แบบว่าเป็นรถครอบครัวของครอบครัวใช้ แต่ทีนี้มันเป็นรถหน่วยงานก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แบบผู้บริหารเขาใช้งานนะครับร่องรอยการขีดข่วนไม่มีอยู่แล้วนะครับนะ นี่ ก็ถือว่านะครับพร้อมใช้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับมาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับคุณผู้ชมครับนะคันนี้ ครบเลยนะฮะนี่ประตูด้านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยมาให้ด้วยออปชั่นหรือฟังก์ชันตรงนี้คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานอยู่แล้วนะครับที่ควรมีในรถกลุ่มราคาประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวยางนะครับผมตัวยางเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นยาง Bridgestone นะครับปี 2020 นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะยางขอบ 265/60 R18 นั่นเองนะครับด้านหลังของตัวรถมาต่อกันเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะฮะด้านหลังของตัวรถนะครับถือว่าผ่านการใช้งานน้อยนะครับสำหรับด้านหลังของตัวรถนะครับเบาะโทนสีน้ำตาลนะครับดูดีนะครับสวยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของตัวรถเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Power outlet มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเสียบปลั๊กได้นะครับ เป็นแบบปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับสำหรับคนที่ไว้ใช้ทำงานนะไว้เสียบ ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็เสียบแบบปลั๊กบ้านได้เลยนะ ตัวนี้ก็มีตรง power outlet มาให้อีกหนึ่งจุดนะครับผมด้านหลังนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าสะดวกสบายความคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องของราคารถคันนี้นะครับตอนที่เป็นรถมือใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคา โอ้โห 1.4 ล้านนะครับคุณผู้ชมครับ1.4 ล้าน แต่วันนี้นะครับคันนี้ฟิลเปิดในราคาพิเศษเลย 879,000 บาทนะครับ 879,000 บาท เพราะตอนนี้ฟิลมีโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ เดือนแห่งความรัก เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ใครที่สนใจคันนี้ก็รีบโทรหาผมกาฟิลมงคลงานเตอร์ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะปกติขายอยู่ที่ราคา 929 แล้วก็มีจัดโปรช่วงหนึ่ง 899 และเป็นเดือนแห่งความรัก จัดโปรเพิ่มให้อีกนะครับ เป็นส่วนลดไปอีกนะครับ เหลือเพียงแค่ 879 879,000 บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ ด้านหน้าของตัวรถนะครับผม ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมเบาะไฟฟ้า สภาพเดิมๆเลยนะ ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของเลขไมล์ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับกุญแจรีโมทนะเป็นแบบปุ่ม push start นะครับ นี่ สตาร์ทเครื่องแล้วเลขไมล์นะครับเลขไมล์141,000 โลนะครับสำหรับคันนี้ 141,868 กิโลเมตรนะครับพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาพร้อมเลยนะครับผมนะคันนี้นะครับคุณผู้ชมหน้าจอสัมผัสอยู่แล้วนะครับฟังก์ชันพื้นฐานที่มากับตัวรถนะครับมี Navigator ต่างๆ ฟังนะครับวิทยุ FM นะครับผมใส่ CD ได้นะครับมี GPS ให้ด้วยนะครับผม นะแล้วก็ด้านหน้าของตัวรถมี แอร์แบบออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ในส่วนของรถ Fortuner เนี่ยทัศนวิสัยมองเห็นได้ชัดมองเห็นได้ไกลอยู่แล้วนะครับผมใครที่สนใจนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับมีในส่วนของ Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับผมนี่สวยเลยนะครับผมคันนี้นะ ภายในดูดีนะครับสภาพสวยเดิมไม่โทรมไม่ช้ำนะครับสำหรับคันนี้เดิมๆไม่โทรมไม่ช้ำเลยใครที่สนใจรีบโทรหาผมนะฮะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ 099 202 9994 ถ้าใครต้องการดาวเพิ่มครั้งว่าก็จะถูกลงแล้วนะครับผมส่วนถ้าใครบอกว่าพี่ขอเอาเงินไว้ลงทุนดีกว่าน้องฟิล ได้เหมือนกันครับพี่ เอาเป็นว่าจัดเต็มแบบฟรีดาวน์ไปเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ค่างวดประมาณหมื่นกว่าบาทนะฟิวคำนวณไปแล้วประมาณแล้วประมาณ 16,000ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้กันนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจอยากจะมาดูรถคันจริงนะครับมาพบกับผมได้เลยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์โทรมาก่อนได้นะครับ นัดหมายฟิลเข้ามาได้ เพราะบางทีนะฮะมาแล้วเนี่ยอยากจะเซ็นสัญญาเลยนะฮะอยากเซ็นสัญญาเลยฟิลจะได้นัดไฟแนนซ์มานะครับจะได้เอาแบบว่าให้ช่วงเวลาให้ตรงกันไม่ต้องมารอนะครับ เพราะว่าเคสเยอะนะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ต้องบอกว่าลูกค้าทำสัญญาเช่าซื้อในแต่ละวันเนี่ยโอ้โหนะครับบางคนไม่ได้นัดหมายมาคือต้องมานั่งรอไม่อยากให้เสียเวลานะครับก็โทรมาหาฟิลก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่สะดวกโทรก็บอกพี่จะเข้ามาวันนี้น้องฟิลนะพี่จะมาดูรถนะพี่เตรียมเอกสารมาพร้อมเลย พร้อมเซ็นสัญญาเลย เดี๋ยวฟิลก็จะได้นัดโทรหาไฟแนนซ์นะครับ มาให้ตรงกันกับช่วงเวลาที่เราจะมาเนี่ยเราจะไม่ได้เสียเวลานะครับหรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไกลๆสนใจ Toyota Fortuner คันนี้นะครับราคา 879,000 บาทนะครับเอาแบบฟรีดาวน์เลยน้องฟิลนะเพราะว่าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ เพียงแค่รายได้ cover ต่อค่างวดนะครับคันนี้ก็โทรหาฟิลได้เหมือนกันฟิลก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะฮะฟิลมีไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะทุกจังหวัดนะครับผมก็นัดเซ็นสัญญาได้เลย ไปเซ็นถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้เลยนะครับ และในเรื่องของการจัดส่งก็จะมีรถจัดส่ง ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศด้วยเหมือนกันนะครับก็จะดูคิวรถจัดส่งให้ว่าสามารถจัดส่งได้วันไหนนะครับเพราะว่าฟิลก็ต้องดูคิวรถดูอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner คันนี้นะถือว่า save เงินจากมือใหม่ป้ายแดงได้ 500,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับเพราะคันนี้นะครับ ตอนที่เป็นรถใหม่เนี่ยมันราคาประมาณ1.4 ล้านแต่วันนี้เพียงแค่ 879,000 ก็ถือว่า save เงินในกระเป๋าได้กับ 500,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ใครที่สนใจนะครับ รีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง 099 202 9994 099 นะครับ 202 9994 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักไลน์มาหาฟิลเดี๋ยวฟิลส่งให้ดูนะครับ คันนี้นะ หรือต้องการคันอื่นๆ มีเหมือนกันนะฮะล็อตนี้มีหลายคันเลย ใครมาก่อนได้เลือกก่อนอย่างแน่นอนเอาละวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะฮะ กาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากไว้ด้วยนะครับ รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้เลยฟิลอยากขายมากๆเลยเพราะว่ารถสวยมากๆ ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีสุดๆเลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ